ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอเมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกันเอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคล เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้ แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้ว ไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา หนทางคือนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
เหนื่อยก็พัก
เป็นคนสวย
คิดถึงเสมอนะน้องรุ่น สิบสอง
ยินดีด้วยค่ะ
กลับมานะ
อย่าลืมกันนะ
ยินดีด้วย
เก่งที่สุดเลย
ขอให้น้องๆสู้ๆนะคะ แล้วก็อย่าท้อนะคะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ตัน อาจารย์พรเพ็ญนะคะ เวชศาสตร์ครอบครัวค่ะ ก็ ในโอกาสที่น้องๆได้จบการศึกษาจากที่นี่นะคะ ก็ขอที่ว่าที่นี่เนี่ยเป็นโอกาสสำหรับน้องๆสามอย่างค่ะ ได้เรียนรู้ค่ะ แล้วก็ได้ช่วยเหลือ ช่วยเหลือใครบ้าง ช่วยเหลือคนไข้ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน ช่วยเหลือทีมนะคะ แล้วก็เติบโต ก็ขอให้น้องมีความสุขในการเติบโตทุกวันค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเจอกัน
โชคดีจ้า
ยินดีด้วยนะคะ ขอให้เป็นหมอที่เก่งดีและมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย
โชคดีจ้า
เป็นหมอใหม่จงอดทน
โชคดีนะคะ
สำหรับน้องมอบูนะคะ คุณน้องหมอทั้งหลายขอให้โชคดีนะคะ เป็นหมอที่ดีและน่ารักตลอดไปนะคะ สู้ๆต่อไปค่ะ
ก็ดีค่ะสามคำแค่นี้สั้นๆ
ก็เป็นยินดีต้อนรับแล้วกันค่ะ
รักน้องเสมอค่ะ
สู้ๆนะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
สามคำ
ได้อยู่
สู้ๆนะคะ
ก็ขอบคุณน้องๆนะคะ เอ่อที่มาช่วยงานเนาะที่ตึกนี้นะเวลาที่เรามี consult มีอะไรกันเนาะ ก็ขอบคุณนะคะแล้วขอให้น้องทุกๆคนนะคะโชคดีค่ะประสบความสำเร็จนะคะในสิ่งที่น้องต้องการขอบคุณค่ะ
โชคดีนะคะ
อาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนนะครับที่จะจบในรุ่นนี้นะ แล้วก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคนเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่นะครับแล้วก็เป็นหมอที่ดี เป็นที่พึ่งของคนไข้ทุกๆคน แล้วก็ยังคงเป็น อาจารย์ก็ยังคงเป็นอาจารย์ที่ให้คำปรึกษาน้องๆได้ตลอดนะมีอะไรก็ ติดต่อได้หรือว่าถามเข้ามา consult ก็ได้ ก็ยังมีความเป็นอาจารย์และมีความเป็นเพื่อน กับน้องๆทุกคนครับ ก็ขออวยพรให้โชคดีครับ
ขอให้น้องๆโชคดีประสบความสำเร็จสุขภาพแข็งแรงนะครับ
สามคำสำหรับ น้อง extern มอบูเป็นรุ่นปิดตำนานค่ะ
ขอให้น้องๆโชคดีนะคะแล้วก็เป็นรุ่นที่น่ารักมากแล้วก็ตั้งใจนะคะก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตของของการไปทำงานค่ะ
เป็นคนดี
Warmest felicitations to each of you in appreciation of your admirable academic achievement in the field of medicine.
ก็เนื่องในโอกาสที่พวกเราจบการศึกษานะฮะ ผมเองเนี่ยก็ จำวันแรกที่ รุ่นหนึ่งมาที่โรงพยาบาลสมเด็จได้ เราใช้เวลากันก็ประมาณปีหนึ่งก่อนที่รุ่นหนึ่งจะมา ตอนนั้นจำได้วันแรกที่โอเรียนเตตเนี่ยก็คือ บอกให้พวกเราทุกคนสามัคคีกัน สามัคคีกันเรียน โดยอาศัยความสามัคคีของทีมงานก็คือ เอ่อพวกเราเหล่าอาจารย์แล้วก็ เอ่อความร่วมมือร่วมใจของโรงพยาบาล ทั้งผู้บริหารแล้วก็บุคลากรทุกทุกฝ่าย นะฮะ ซึ่งก็ถือว่ามีความสำเร็จระดับหนึ่งนะฮะจนมาถึงรุ่นสุดท้ายซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจฉิมจริงๆเนื่องจากว่า เราก็หมดพันธสัญญาอะไรกันทั้งหมดกับม.บุรพานะฮะเพราะฉะนั้น โดยพื้นฐานมันเหมือนกล่าวอำลาซึ่งผมเองก็จะเกษียณอายุในปีนี้พอดีก็ขออวยพรให้ พวกเราทุกคนเนี่ยก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนะฮะ โดย หลักการที่ผมก็เคยพูดให้พวกพี่ๆเขาฟังนะฮะว่าชีวิตความเป็นแพทย์เนี่ย นะ มันก็มี สาระสำคัญอยู่บางอย่างนะอันแรกก็คือ มี long life learning นะฮะซึ่งก็ ขอให้ทุกคนเนี่ยก็ ยึดใน ความจำเป็นที่จะต้องมีการเรียนการศึกษาต่อไปนะฮะอย่าอย่าหยุดอย่าหยุดเรียนนะฮะ อันที่สอง นะฮะต้องมีความเป็นมืออาชีพนะฮะ พยายามทำอะไรให้มันมี ความเป็นหลักเป็นการนะฮะอย่าเป็นมือสมัครเล่น นะฮะ อันที่สาม บอกว่าให้มีความเป็นครูนะฮะพวกเราจะต้องเป็นตัวอย่างทำตัวให้เป็นตัวอย่าง เพราะงั้นอย่าไปทำอะไรที่ เกิดมีความผิดพลาดและจะทำให้เราเสียความเป็นครูคือเราอาจจะต้องเป็นครูสอนคนไข้หรือว่าอนาคตพวกเธอก็อาจจะไปเป็นอาจารย์สอนคนอื่น เพราะฉะนั้นในในความเป็นครูเนี่ยมันก็จะเหมือนจะเป็นการบีบบังคับให้ พวกเราจะต้องมีพฤติกรรมที่น่านับถือยกย่องนะฮะ อันที่สามก็คือว่าเป็นคนดีของสังคมครับคืออย่าไปคิดว่าเราเป็นแพทย์แล้ว เรามีอภิสิทธิ์หรือว่าเป็นบุคคลเหนือคนอื่นนะฮะขอให้ทุกคนมีความ เป็นคนดีของสังคมเป็นข้อสี่ข้อที่ผมเคยสอน แล้วก็ เคยคุยกับพวกรุ่นพี่มาหลายๆรุ่นนะฮะแต่รุ่นรุ่นสุดท้ายนี้ก็ยังไม่เคยคุยก็คือเป็นสี่ข้อหลัก ที่ขอให้ เอ่อถ้านึกถึงก็ อยู่ในใจนะฮะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ พี่นะคะแพทย์หญิงจารุมนชิโนรโสนะคะ พี่ก็เป็นรุ่นสี่เนาะของเรารุ่นสิบสองแล้ว ก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะ จบจากรั้วโรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชาไปก็มีความสุขประสบความสำเร็จนะคะ อยากได้ใช้ทุนที่ไหนก็ขอให้สมหวัง แล้วก็อยากไปเรียนต่อในสาขาหรือแผนกไหนเนี่ยก็ขอให้สมหวังทุกๆคนนะคะ ถ้าเกิดไปใช้ทุนแล้ว แล้วแบบมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถปรึกษาพี่ได้ตลอดเลยนะคะ
ขอให้น้องๆเป็นคุณหมอที่มีความสุขในการทำงาน แล้วก็มีจิตใจที่มีเมตตาต่อคนไข้นะคะ
โชคดีครับ
ยอดเยี่ยมมากค่ะ ก็ เอ่ออยากอวยพรน้องๆ extern ทุกคนถ้าออกไปข้างนอกแล้วก็เอ่อขอให้ใช้ชีวิตแบบมีความสุข แล้วก็ได้เรียนรู้กับสิ่งต่างๆที่เอ่อได้เรียนจากที่โรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชานะคะ ก็ขอให้ได้ใช้ชีวิตเอ่อแบบเป็นหมอ แล้วก็ได้ใช้ชีวิตแบบเอ่อ <laughs> วัยรุ่นทั่วไป ก็ผู้ใหญ่ทั่วไป ขอให้ balance ชีวิตให้ดีละกันนะคะ ก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคนโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ยินดีกับน้องๆว่าที่คุณหมอจบใหม่ทุกคนนะคะ ไป เป็นหมอแล้วไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวเองแล้วเนี่ยก็อยากให้น้องๆ work life balance ให้ดี แล้วก็ มีปัญหาอะไรก็สามารถนึกถึงพี่ๆ แล้วก็ปรึกษากลับมาได้ตลอดนะคะ โชคดีทุกๆคนค่ะ
มาเยี่ยมบ้าง
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมก็น้องนิสิตมบูรุ่นที่สิบสองเป็นรุ่นสุดท้ายเนาะก็พี่ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนที่จบนะครับจาก โรงพยาบาลสมเด็จศรีราชาขอให้น้องทุกคน เอาความรู้ที่ได้เอาประสบการณ์ที่ได้จากโรงพยาบาลไปใช้อย่างเต็มที่ เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับถ้ามีปัญหาหรือว่ามีเรื่องอะไรที่รบกวนจิตใจหรือว่ามีปัญหาการทำงานน้องๆสามารถติดต่อหรือว่าปรึกษาอาจารย์กลับมาได้ซึ่งรวมถึงตัวพี่เองพี่ว่าอาจารย์ทุกคนน่าจะยินดีให้น้องๆให้คำปรึกษาน้องๆให้เป็นที่พึ่งทางใจได้นะครับก็สุดท้ายขอให้น้องๆทุกคนโชคดีกับการทำงานประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ตัวเองต้องการที่ตัวเองหวังแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับชีวิตการเป็น intern การเป็นแพทย์ใช้ทุนการเป็นแพทย์เพิ่มพูนทักษะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนกับตอนเป็น extern ที่โรงพยาบาลน้องๆจะมีความเป็นอิสระมากขึ้นน้องๆจะมีความรับผิดชอบมากขึ้นน้องๆจะกลายเป็นหมอเต็มตัวเพราะฉะนั้น เวลาทำอะไรต้อง ระวังดีๆด้วยนะครับพี่ขอเตือนไว้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมเรื่องของความรับผิดชอบนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับ ก็อยากให้น้อง ไม่ลืมโรงพยาบาลสมเด็จศรีราชาไม่ลืมอาจารย์ทุกๆคนนะครับที่คอยสั่งสอนน้องๆไปนะครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรติดต่อกลับมาได้นะยินดีด้วยทุกคนนะครับขอบคุณครับ
อันนี้เรียนจบแล้วใช่ไหมคะ หลังจากนี้ต่อไปก็สู้ดีวะ โอเคจบ
ครับสวัสดีครับอาจารย์นพวุฒิกิรติกรสุภักดิ์นะครับก็ น่าจะคุ้นเคยกันดีพี่เป็น จี ไอ Med นะครับที่น้องเคยร่วมงานด้วยนะครับก็อยากจะขอร่วมแสดงความยินดีกับน้องๆนิสิตแพทย์ม.บุรพานะครับก็เป็นรุ่นสุดท้ายที่เราได้เรียนด้วยกันก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับน่าจะเป็นความทรงจำที่ดีที่น้องๆทุกคนก็จะได้มีความรู้สึกดีๆเกี่ยวกับทางโรงพยาบาลเกี่ยวกับเพื่อนๆเกี่ยวกับพี่ๆและทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลเนี้ย เป็นสิ่งที่มีค่าแล้วก็จะมีความสำคัญในชีวิตของน้องต่อไปในอนาคต ก็พี่ไม่ได้มาวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับก็เนื่องจากติดภารกิจที่ต้องเข้ากรุงเทพแต่ก็ ขออวยพรให้น้องๆประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับพบเจอแต่ในสิ่งที่ดีๆขอให้ตั้งใจเป็นหมอที่ดีแล้วก็ช่วยกันรักษาคนไข้แล้วก็ขอให้ สมหวังในทุกๆสิ่งที่ตั้งใจมีอนาคตที่ดีในอนาคตครับแล้วก็ว่างๆก็กลับมาเยี่ยมโรงพยาบาลได้นะครับหลายคนที่อาจจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันต่อนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
จากพวกพี่ส่วนงานบริหารนะคะ ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของบัณฑิตแพทย์จบใหม่ทุกคนนะคะ ขอให้ความสำเร็จในวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีกับความสำเร็จในอนาคตนะคะ โชคดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ณรงค์นะครับจากฝ่ายเวชศาสตร์ฉุกเฉินนะครับก็ขออวยพรให้น้องรุ่นสองทุกคนนะครับโชคดีแล้วก็มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในวิชาชีพนะครับยังไงก็ให้คิดถึงความเป็นแพทย์ด้วยแล้วก็อยากให้ คิดถึงคนไข้เป็นหลักนะครับแล้วก็โรงพยาบาลเราก็ยินดีต้อนรับน้องๆเสมอครับขอบคุณมากครับ
สำหรับนิสิตมอบู มีอะไรจะบอกไหมคะ
โชค
ดี
นะ
บ๊ายบาย
ก็ยินดีกับน้องๆ extern ที่กำลังจะจบเป็นแพทย์ด้วยนะคะ ขอให้ตอนนี้เราเป็นเพื่อนแพทย์กันแล้ว แล้วก็ขอให้เรา ประสบความสำเร็จกันทุกคนในหน้าที่การงานทั้งในเรื่องชีวิตทั้งเรื่องการงานนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ
รอยยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันให้ลืมเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา ทำให้ได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า สิ่งใดจะมาทดแทน เสียงของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันให้ลอยล่องไปไกลสุดสายตา มีอะไรมากกว่าที่เคยได้พบมา เกินกว่าคำบรรยาย หากตอนนี้ลองหลับตา เห็นภาพเดิมอีกครั้ง ฉันเพียงอยากขอหยุด เวลาไว้ก่อน เพียงชั่วคราวหากเธอรับรู้ว่ามันไม่ง่ายได้เท่า เดิม ฉันเพียงอยากขอเธอ ยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ความหมายดีๆที่เราไม่อยากร่ำลา วันหนึ่งได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า ยังจดจำในใจ หากตอนนี้ลองหลับตา เห็นภาพเดิมอีกครั้ง ฉันเพียงอยากขอหยุด เวลาไว้ก่อน เพียงชั่วคราวหากเธอรับรู้ว่ามันไม่ง่ายได้
Ooh, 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 ooh. มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน ตื่นเช้ากว่าวันไหน สดใสกว่าทุกวัน ต้นไม้และลำธารก็ยังดูสดใสไม่สู้เธอ ช่วยยิ้มไปหนึ่งที ยิ้มให้โลกนี้ที่กำเนิดเกิดเป็นเธอขึ้นมาให้ฉันได้เจอวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่เธอยังเป็นคนเดียวที่ยังคงอยู่ในใจ ฉันไง และเธอไม่ต้องทำทรงและสาย ว่าการเวลาจะทำให้ใจของฉันเปลี่ยนผันยังไงก็มีแค่เธอคนเดียวที่อยู่ในนั้น หัวใจ ให้เธออยู่ได้คนเดียวเท่านั้นและฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน You make me smile. Ay. Ooh, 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 yeah. Ooh, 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 yeah, yeah. ถึงจะมีคนที่อยู่บนโลกเป็นล้านแต่ก็มีแค่เธอคนเดียวที่อยู่ในใจเท่านั้น Oh baby, oh คนดี และฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด หมดทั้งใจ แค่เธอไม่เคยมีเธออยากรู้ใช่ไหมว่าฉันรักเธอเท่าไรลองมองบนฟ้าแสนไกล รักเธอได้มากกว่านั้นถ้าหากยังไม่รู้ว่าคิดถึงเธอเท่าไรคิดถึงทุกลม หายใจ และมีแค่เธอคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ ว่าฉันไม่เคยจะหายไป และฉันขอให้เธอได้รู้เอาไว้ ว่าฉันรักเธอจนหมดหัวใจ